ผมอยากรู้ว่าว่าเวลาโตมาเนี่ยทำงานเนี่ยเขาเหนื่อยไหมครับ
พ่อแม่ฝ้ายทำอาชีพอะไรครับ
ผมไม่ได้อยู่กับพ่อครับ
อ่ะแม่ทำงานอะไรครับ
แม่แม่ได้แฟนใหม่ครับ
แล้วแฟนทำงานอะไรครับ
เป็นชาวประมงครับ
แล้วเขาดีกับฝ้ายไหม
ดีครับ
ประเด็นที่พี่ซักก็คือว่าพี่ก็แค่อยากจะยองยกตัวอย่างอาชีพที่พ่อแม่เขาทำเลี้ยงเราครับแต่พอถามไปถามมาแหมชีวิตมึงก็วาไรตี้เหลือเกินนะทำไมฝ้ายถึงตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานนะครับ
ผมอยากโตนะครับ อยากทำงานอยากช่วยพ่อแม่ครับ
ฝ้ายเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
เรียนอยู่ครับ
ฝ้ายเคยเข้าใจไหมว่าทำไมเด็กต้องเรียนหนังสือ
เพื่ออนาคตครับได้มีใบไปสมัครงานครับ
ฝ้ายช่างแม่งไอ้ใบเฮี้ยนี่ไปเลยไอ้ใบเฮี้ยนี่ไม่มีความสำคัญหรอกเราเรียนเพื่อที่เราจะเพิ่มความสามารถถ้าสมมติว่ามึงรู้แค่เรื่องจับปลามึงก็จะเป็นชาวประมงได้อย่างเดียวอะแต่ถ้าเกิดมึงรู้เรื่องสองเรื่องมึงจะไปได้สองอย่างมึงรู้เรื่องสิบเรื่องมึงจะเป็นได้สิบอย่างและข้อดีของการมีความสามารถเป็นร้อยๆอย่างคือมึงจะสามารถเลือกในสิ่งที่มึงชอบและมีความสุขที่สุดและเหนื่อยน้อยที่สุดเราเรียนเพื่อสิ่งนี้ต่างหากไม่ใช่เพื่อใบเฮียอะไรทั้งนั้นแต่เผอิญถ้ามึงเดินเข้าออฟฟิศออฟฟิศเขาไม่รู้นี่ว่ามึงมีความสามารถอะไรเขาก็ต้องดูใบอะฝ้ายมึงไม่ต้องสนใจเลยว่าทำงานแล้วมันจะเหนื่อยไหมอะมึงเป็นเด็กอายุสิบสี่เนี่ยนะมึงจะต้องรู้จักเรื่องราวในโลกให้มากเข้าไว้เพื่อที่มึงจะได้รู้ว่ามึงเป็นอะไรได้บ้างฝ้ายมึงอาจจะเป็นนักบินได้นะฝ้ายมึงอาจจะเป็นมนุษย์อวกาศก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตั้งคำถามในสิ่งที่มึงยังไม่ควรรู้เพราะเวลมึงยังไม่ถึงเดี๋ยวพอมึงเรียนไปสูงๆความรู้มึงมากขึ้นทีนี้ละอ๋อไอ้เหี้ยโลกมันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกวันนี้มึงใช้มือถือไหม
ใช้ครับ
มึงไม่เคยสงสัยเลยว่าใครแม่งสร้างมือถือเหี้ยนี่ขึ้นมามึงไม่อยากกลายเป็นคนสร้างดุ้นเหี้ยอะไรสักอย่างให้มนุษย์โลกใช้เหรอวะ
อยากครับ
เออตอนนี้มึงมสองมึงเอาเหี้ยอะไรไปคิดเรื่องพวกนี้ได้อะมึงก็จะเข้าใจแต่ในสิ่งที่อยู่รอบตัวมึงอะเพราะนั้นช่างแม่งว่าโตไปงานมันจะหนักอะไรหรือเปล่าช่างแม่งเพิ่มโอกาสให้ชีวิตก่อนมึงอาจจะเป็นนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันก็ได้เหี้ยมึงอาจจะเป็นศิลปินฮิปฮอปก็ได้ถ้ามึงเข้าใจวิธีการทำเพลงอะนึกออกป่ะมึงเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ถ้ามึงเข้าใจวิธีการและการที่มึงเข้าใจวิธีการคือมึงต้องหาความรู้อะไรที่โรงเรียนไม่สอนนะเติมเอาข้างนอกเอาจริงกูไม่รู้ว่าโรงเรียนแม่งสอนเหี้ยอะไรที่จำเป็นต่อชีวิตบ้างหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เพราะสมัยกูนะโอ้โหครึ่งนึงแม่งไม่จำเป็นเลยแต่กูก็ทนเรียนกูมาหาอ่านเอาเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมทั้งนั้นน่ะเพราะนั้นฝ้ายนี่เป็นเหตุผลที่เด็กจะต้องเรียนหนังสือไงล่ะเพื่อนโตไปมึงจะได้มีโอกาสเลือกมากมายเพราะนั้นเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจแล้วครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละเพิ่มโอกาสให้ตัวเองโดยการหาความรู้ไว้มากๆพี่จะบอกเลยนะมึงเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ที่มึงอยากเป็นขอแค่มึงรู้วิธีเท่านั้นเองและการที่มึงจะรู้วิธีคือไอ้เหี้ยมึงต้องเรียนโอเคนะไปโชคดีที่มึงโทรติดมึงทำอะไรยุกยิกยุกยิกอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้ฝ้ายไปแล้ว